สวัสดีปีใหม่ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ไทยลาวทุกๆคน วันนี้ก็พาลูกสาวเดินเที่ยวอีกแล้ว สวัสดีค่ะก่อนลูก สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน ยิ้มนี่ลูก หนู หนู เม เม นี่ ฝั่งนี้ลูก ฝั่งนี้ไง เม สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน พาน้องเมษาไปเที่ยวทุกคนเนาะ เที่ยวในหมู่บ้านครับ หมู่บ้านในประเทศไทยจะเงียบแบบนี้ทุกคนเนาะ เงียบแล้วก็สะอาดแบบนี้ครับ สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะครับ ใครที่เดินทางกลับมาจากต่างจังหวัดก็ขอให้เดินทางโชคดีนะครับ ส่วนบ่าวต้นเองก็ไม่ได้กลับบ้านเนาะ ไม่ได้ไปหาพ่อ เพราะว่าพ่ออาการดีขึ้นแล้วครับ ไม่เกินอีก 4-5 วันพ่อก็จะได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วครับผม ขอบคุณพี่น้องไทยที่ส่งกำลังใจให้เยอะมากนะครับ กำลังใจจากพี่น้องไทยคือยาวิเศษรักษาพ่อผม อันนี้ก็เลี้ยงลูกสาว ช่วยแม่เขาเนาะ แม่เขาก็เลี้ยงทั้งวัน แล้วก็ ตอนนี้น้องกำลังซนครับ น้องกำลังซนครับ ก็เลยเหนื่อยหน่อยครับช่วงนี้ ชอบเที่ยว ชอบออกมาข้างนอก ชอบดูนู่นดูนี่ ป้าสวัสดีปีใหม่ครับป้า
ว่าไงคะ
<laughs> สวัสดียายก่อนลูก สวัสดียายก่อน สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้สั่งโทร โทรศัพท์มันไม่ดี โทรศัพท์บ้าน แล้วตัวเองไม่มีโทรศัพท์มือถือใช้
อ๋อ ครับ
เพิ่งกดแป๊บเดียวพูดยังไม่ทันรู้เรื่องเลย มันเงียบไปเลย
อ๋อ
โทรศัพท์บ้านว่าจะเลิกใช้ เดี๋ยวลองซื้อโทรศัพท์
ครับป้า
นี่นะ
ครับ
สาวน้อย
<laughs> ให้เป็นป้า ป้าสาวน้อย สาวน้อยเมษา อาการของพ่อผมก็ หมอถอดสายน้ำเกลือ 2 วันแล้วครับ วันนี้ตอนเย็นๆหมอจะถอดสายที่แหย่จมูกทานข้าวนะครับ พ่อจะได้กินข้าว ไม่ได้ผ่านสายยางแล้วครับทุกคน กินปกติเนาะ แต่ว่ากินอาหารจืด อาหารเหลวไปก่อนครับ ข้าวต้ม ประเภทข้าวต้มครับ ก็ขอบคุณโรงพยาบาลประเทศไทยนะครับผม <coughs> ส่วนค่ารักษาเนาะ ส่วนค่ารักษาเดี๋ยวบ่าวต้นจะมาสรุปให้ฟังว่าหมดไปเท่าไหร่ครับผม การรักษาพ่อครับ นี่ทุกคน บ่าวต้นอยากให้เห็นเนาะ ถังขยะนี่มีทุกบ้านนะครับ มีทุกบ้าน แต่ว่าถังหนึ่งใช้ร่วมกันได้ไหม ได้ครับทุกคน แต่ว่าคือเทศบาลเขาแจกหน้าบ้านใครหน้าบ้านมัน เพื่อความสะดวกสบายเนาะ เพื่อความสะดวกสบาย เพื่อไม่ให้ขยะล้น โอ้ บรรยากาศดีมาก ร่มรื่นทุกคน เสียงเงียบครับ เสียงลำโพง เสียงคนกินเหล้าไม่มีเลยครับ สวัสดีค่ะยายก่อนลูก สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะยายก่อนลูก สวัสดีค่ะยายก่อน
น้องอะไรคะ
น้องเมษาครับ
เขาจำไม่ได้ มีน้องพองาม น้อง
พองาม น้องเมษาเนี่ย
เมษาเป็นกุลสตรีใช่ไหมคะ
ครับผม
<laughs> คุณพ่อใช่ไหมคะ
ครับผม
อ๋อ
ซอย 4 ครับป้า จะถึง 6 โมงแล้วลูก จะถึง 6 โมงแล้ว เตรียมตัวเคารพธงชาตินะครับ โอ้โห ทุกคน นี่คือในหมู่บ้านครับทุกคน ในหมู่บ้านก็ นี่ครับ มีประปาหัวแดงครับผม มีประปาหัวแดง นี่ เคารพธงชาติครับลูก ไชโย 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 ไปลูก ไปต่อไป นี่ครับทุกคน <coughs> เงียบสงบเนาะ เงียบสงบ เหมาะแก่การพักผ่อนครับทุกคน เหมาะแก่การพักผ่อน หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่สงบมากทุกคน ไม่ใช่บ้านจัดสรรนะครับ ไม่ใช่โครงการจัดสรรนะครับทุกคน แต่ว่าผู้คนที่นี่ครับทุกคน ให้เกียรติซึ่งกันและกันครับ ช่วยเหลือกันครับ ถังขยะของส่วนรวมกรุณาใช้ร่วมกันเนาะแต่ว่ามีของใครของมัน บ้านใครบ้านมัน อากาศวันนี้ก็ เย็นลงมานิดนึงครับทุกคน พอตกเย็นมา ยิ่งไม่มีเสียงรถ ยิ่งเย็นครับ นี่ หมู่บ้านสะอาดนะทุกคนหมู่บ้านแต่สะอาดแต่มีต้นไม้เยอะ แต่ว่า พนักงานทำความสะอาดหรือว่าเจ้าหน้าที่ กวาดถนน เจ้าหน้าที่พ่อบ้านแม่บ้านในหมู่บ้านก็ จะทำความสะอาดทุกเช้าครับทุกคน จะทำความสะอาดทุกเช้าครับ แบบนี้เลย โอ้โหน่าอยู่จริงๆทุกคนเนาะ ถ้าผมเป็นคนไทยผมก็จะหาอยู่แบบนี้แหละเงียบจริงเนาะถ้าไม่อยู่บ้านนอกก็อยู่หมู่บ้านแบบนี้แหละ <coughs> เงียบจริงๆพอเวลาเราเลิกงานมาเราก็อยากพักผ่อนครับ อยากพักผ่อน อยู่เงียบๆ เมษาลูกหลับยัง หลับหรือยังลูก น้องหลับหรือยัง บ่าวต้นพาเมษาพาพี่น้องมาดูบรรยากาศ หมู่บ้านในประเทศไทยเนาะ หมู่บ้านในประเทศไทยครับว่า คนไทยเขาใช้ชีวิตกันยังไงครับ คนไทยก็จะใช้ชีวิตแบบนี้ครับชอบอยู่ชอบเงียบๆชอบส่วนตัวส่วนตัวครับ ไม่ชอบเปิด เสียงดัง หรือว่า นั่งกินเหล้ากันนะครับทุกคน อะไรอะไรลูก อะไร พูดอะไรเมื่อกี้ ฮะ ไปลูกไป คนในหมู่บ้านนี้จะสุขภาพแข็งแรงมากครับทุกคน สุขภาพดีมาก คนในหมู่บ้านนี้ หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านคนชราเนาะ หรือว่าคนอายุเยอะนั่นแหละ เยอะมากเนาะ ตอนเย็นมาก็ออกกำลังกายอยู่ใน อะไร เขาเรียกอะไรอะ อยู่ในสวนสาธารณะในหมู่บ้านเนาะ
และก็พ่อต้องไปเปิดในห้างที่
นั่งตรงๆ ลูก มี บ่าวต้นเข้าซอย 3 ก็จะมาทะลุซอย 5 ครับ ซอยนี้เป็นฝั่งซอยคี่ ฝั่งนู้นฝั่งคู่ครับ ทุกคน นี่มาถึงถนนเส้นนี้ ถนนเส้นนี้ก็เข้าไปข้างในเลยครับ เข้าไปข้างในเขาก็จะสร้างถนนออกมาข้างนอกครับ ตอนนี้กำลังวางท่อประปาอยู่ครับ วางท่อประปาใหญ่ครับ จะสร้างถนนออกมาข้างนอกเลย โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้เนาะ บ่าวต้นก็จะมาถ่ายให้พี่น้องดูแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณทุกๆ ท่านที่ส่งกำลังใจให้พ่อผม ขอบคุณทุกๆ ท่านที่อวยพรปีใหม่ แล้วก็บ่าวต้นขออวยพรปีใหม่ให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆ คน ปีนี้ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ มีความสุข สุขภาพแข็งแรงทุกๆ คนนะครับ ครับผม สวัสดีครับ